สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับ ทางช่องคนบ้านนอกพันเลาะเนาะครับ เนี่ยครับ เช้ามื้อนี้ก็เริ่มมีแดดเนาะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกมาเรื่อยๆเนาะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ บ่เห็นแดด ก็บ่ว่าแต่ 2 อาทิตย์เนาะครับ ตก มีตกรินตกหยัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเรื่อยๆ น่าจะเป็น 2 อาทิตย์กว่าๆเนาะ ทางบ้านผมบ่ค่อยมีแดดเนาะ แดดออกแป๊บเดียวก็ครึ้มฝนรินฝนหยังเนาะ บางมื้อก็ตกอยู่เบิดมื้อแล้วครับ ตามสภาพอากาศทางบ้านเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาเบิ่งปลาดุกเนาะ ปลาดุกรุ่นที่ 2 ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวพามาให้อาหารเนาะ ช่วงเช้าเนาะ ช่วงนี้ก็คือตัวใหญ่เติบแล้วครับพี่น้อง ผมก็สิให้อาหารเวลาเดียวเนาะ เพราะว่าปลาดุกก็ได้เดือนกว่าๆแล้วเนาะ เดือนกว่าแล้วสำหรับรุ่นที่ 2 นี่ อีกรุ่นหนึ่งก็สิเข้า 2 เดือนแล้วพี่น้อง รุ่นที่อยู่ในป่าเขาเนาะ อายุสิได้ 2 เดือนแล้วครับ เพราะว่าผมปล่อยวันที่ 18 กรกฎาคมเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะ 17 18 กันยาแล้วพี่น้อง ผมก็จำมื้อบ่ได้ แต่อยู่ราวๆนี่แหละ บ่ 17 กับ 18 เนาะ นี่นะพี่น้อง ซุมนี้ก็ปล่อยวันที่ 5 สิงหาครับนี่ 5 สิงหา เลี้ยงไว้พอได้กินตอนเกี่ยวข้าวนี่แล้วพี่น้องครับ ได้กินอยู่ดอกนี่ ตัวใหญ่แล้วเนาะ ก็ปะปนกันไปเนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่ ใส่ใหญ่ก็พอกินแล้วครับ ให้อาหาร มีข้าวแห้งก็เอามาลงให้เนาะ มื้อคืนก็เอาข้าวแห้งครับ มาหว่านลงให้ทั้งปลานิลปลาดุกแล้ว เสริมกันไปเนาะพี่น้อง เลี้ยงแบบมันใหญ่มาจักหน่อยก็ใส่ข้าวแห้งข้าวหยังไปซื้อเพิ่นมาเนาะ กิโลละ 4-5 บาทแล้ว เพิ่นตากไว้ เอาซื้อมาลงให้เนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ แดดแฮงนะครับมื้อนี้ ฟ้าเปิดแล้วครับ ปลาดุกอยู่ในนี้ถ้าตามที่ซื้อเนาะ ตามที่ซื้อลงปล่อยก็ 947 ตัวเนาะพี่น้อง แต่แรกๆ เท่าที่เห็นตายก็อยู่ประมาณ 10 ตัวนี่แหละครับ 10 ตัว ถ้าเหลือเบิดก็น่าจะเหลือ 900 พุ้นละครับ 900 ก็คือสิได้กินหลายอยู่แล้วเนาะ ส่วนบ่อผมก็กั้นเนาะ กั้นเพื่อบ่ให้ปลาดุกซุมนี้มันออกไปเนาะพี่น้อง ว่าข้างนอกมีปลานิลเนาะ ปลานิลก็ไข่ออกลูกออกเต้าคือกันเนาะ ถ้าปลาดุกซุมนี้ออกไปก็คือสิไปกินลูกปลานิลแล้วพี่น้อง ปลากินเนื้อ กั้นไว้เนาะ หนองก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ กั้นก็เกือบๆ เคิ่งหมดแล้วพี่น้อง ซ้ำแบ่งเคิ่งกันแล้ว <laughs> ปลานิลกับปลาไอ้นี่ กับปลาดุกเนาะ นี่นะครับพี่น้อง เลี้ยงไว้อยากไว้กินเนาะ ชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาก็แบบนี้แหละครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้อยากไว้กิน ฮอดยามหน้าเก็บเห็ดเก็บหยังก็หากินไปตามฤดูกาลเนาะพี่น้อง กินสมกันไปแล้ว หาอยากหากินเรื่อยๆ มีปลามีหยังก็พอได้หากินเนาะ เลี้ยงแบบนี้ก็ดีคือกันเนาะพี่น้อง สำหรับผมเนาะ ช่วงเช้าช่วงแลงก็เลิกงานมาจั่งซี้ก็พอได้มาเบิ่งเนาะ เป็นการเฮ็ดให้สุขภาพจิตดีขึ้นเนาะ หลังจากที่เครียดๆ มาจากการเฮ็ดงาน ได้มาเบิ่งกบเบิ่งปลาเจ้าของ มาให้อาหารให้หยังจั่งซี้เนาะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่าเขาป่าหยังก็พอได้ซ่อยบำบัดเนาะครับ บางเทื่อเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เครียดเนาะ เครียดนำเวียกนำงานแหล้วพี่น้อง งานบางเทื่อก็บ่แม่นว่าสิราบรื่นไปเบิดทุกอย่างเนาะ ซุมนี้ก็สิซ่อยบำบัดไปแหน่เนาะ มาเบิ่งมาหยังก็เฮ็ดให้ลืมเรื่องงานเรื่องหยังไปนำเนาะ ตอนนี้ก็ มีเลี้ยงหลายอย่างเนาะพี่น้องสำหรับผม เลี้ยงหลายอย่างอยู่ มีทั้งปลาดุกทั้งกบนี่ครับ กบก็เลี้ยงในนาข้าวแล้วก็เฮ็ดบ่อเลียนแบบธรรมชาติเนาะ แล้วก็นี่ครับ เลี้ยงปลานิลเนาะปลานิลก็ซื้อมาลงแล้วก็มีพวกปลานิลเก่าเนาะ ซื้อมาลงเสริมกันอีกเนาะ อีกอย่างก็เลี้ยงหนูนาเนาะหนูพุกหนูนาบ้านเฮานี่แหล้วพี่น้อง ผมเลี้ยงไว้เนาะ ก็พอได้ขายพอได้เป็นอาหารเจ้าของนำเนาะ เลี้ยงหนูก็30กว่าบ่อแล้วพี่น้องบ่ได้เลี้ยงหลายเกินโตเนาะ ถ้าเฮ็ดหลายเกินไปก็ย้านเจ้าของบ่ไหวแล้ว แต่มันก็พอได้ขายอยู่เนาะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ ขายพ่อแม่พันธุ์ไปนำสำหรับหนู แล้วก็มีขายหนูเนื้อไป4 ตัวเพิ่นเอาลงกรุงเทพเนาะ ก่อนนั้นก็มื้อหนึ่งก็ เพิ่นมาเอาไปเลี้ยงไปกินเนาะซื้อไป6 ตัวคือกัน ก็พอได้หมุนเวียนนี่ครับค่าอาหารค่าหยังสำหรับปลาดุก กับหนูเนาะหนูก็ใส่หัวอาหารหมู เลี้ยง ปลาดุกก็ต้องซื้อแล้วครับนี่ ส่วนปลานิลก็ ซื้อข้าวแห้งข้าวหยังมาหว่านลงให้นำเนาะแล้วก็บางมื้อก็ให้อาหารปลาดุกเสริมไปนำพี่น้อง สำหรับบ่อของผม เริ่มกินหลายแล้วนี่ตัวใหญ่แล้วนี่ ตอนน้อยๆนี่ก็ กินบ่ค่อยเปลืองเนาะ พอใหญ่ขึ้นมานี่เริ่มกินหลายครับนานอิ่มนี่ปลาดุก หนองก็มีแต่ต้นยูคาเนาะพี่น้อง มีแต่ต้นยูคา พู้นครับ เฮ็ดทำความสะอาดบ่ทันแล้วดอก ผมก็ยากทั้งเฮ็ดงานเนาะ นี่ต้นยูคาเต็มเลยเนาะ หมากมันโลนลงเนาะ หมากโลนลงก็เกิดกระจายไปนำน้ำนำหยังนี่แหละ ที่แรกก็มันเป็นพื้นแห้งเนาะก่อนมันสิเกิด พอฝนตกก็น้ำขึ้นมาท่วมเนาะบ่ตายครับนี่ ก็สิปะไว้จั่งซี้แหล้วพี่น้อง แต่ ผู้เฒ่าบางคนเพิ่นว่า หนองมีต้นยูคาปลามันบ่แก่นมันบ่อยู่เนาะ <laughs> อันนี้ก็บ่รู้คือสิเป็นคือความเพิ่นว่าบ่เนาะ แต่สำหรับผมก็ <laughs> บ่แก่นบ่อยู่ก็ล้อมไว้เบิดแล้วครับนี่ ล้อมเบิดหนองสาเลยเนาะสำหรับขอบหนอง พุ่นพี่น้อง ล้อมอ้อมเบิดเลยครับ เพื่อย่านปลาดุกนะครับ ปลาดุกนี่จักหน่อยเข้าสู่ฤดูไอ้ปลาบืนเนาะพี่น้อง ปลาบืนปลาลงรีเนี่ย ช่วงปลาลงปลาบืน หมอกลงยามมื้อเช้าหรือว่ายามมื้อคืนจั่งซี้มันสิมักบืนเนาะ ปลาบืนหนีแล้วพี่น้อง เอา ก็สำหรับในคลิปมื้อนี้เนาะ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนบ้านนอกบ้านนาแหล้วพี่น้อง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้อยากไว้กิน พามาให้อาหารปลาดุกเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็คือเก่าแหล้วครับ อย่าลืมกดติดตามช่องให้นำแหน่ครับ ช่องคนบ้านนอกพันเลาะนี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับ คลิปหน้าก็จั่งมาพ้อมาว่ากันใหม่เนาะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ